คือบ่กลับไปเฮียนสินะ อ่า น้องตุ๊กตากลับไปเฮียนดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วน้องตัวเองก็สิมาตอบเนาะ เนาะเพราะว่าน้องตัวเองฮั่นคือจะเฮียนอยู่ฝั่ง สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเนาะซึ่งตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาว อันนี้ค่ะก็กินข้าวมาแล้วนั่นก็คือต้มมาม่ากินนะคะ แล้วก็ส่วนวิดีโอนี้เนาะน้องตัวเองก็สิมา อ่า บอกเนาะหรือว่าอธิบายซึ่ง สั้นๆเลยก็คือมาตอบเม้นของ เอฟ ซี และซึ่งก็ถามน้องตุ๊กเข้ามาว่า น้องตุ๊กตาเป็นอย่างคือบ่กลับไปเฮียนน้องตุ๊กตาเป็นอย่างคือบ่กลับไปเฮียนแบบ คือว่าอยู่ไทยโดนแท้คือบ่กลับไปเฮียนสินะ อ่า น้องตุ๊กตากลับไปเฮียนดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วน้องตัวเองก็สิมาตอบเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรื่องการเฮียนนะน้องตัวเองว่าสิอันตอบไปพี่ เอฟ ซี ตอน ตอนถึงเวลาว่าสิตอบแต่ว่ากะคิดไปคิดมาเอ้ยคนถามหลายทีละเออ เอฟ ซี ค้างคาใจหลายก็เลยว่าชื่อตอบจ้าอย่างเงี้ยและกา อีกอย่างเลยก็คือ อ่า ที่น้องตุ๊กอ่าว่าได้กลับไปเฮียนเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กเองฮั่นคือจะเฮียนอยู่ฝั่งไทยนะคะ เพราะว่าคือเวลาที่ เอฟ ซี ถามในเมนเนาะว่าน้องตุ๊กทำไมไม่ไปเรียน หรือว่าพี่ เอฟ ซี เมนเนาะว่า อ่าน้องตุ๊กเรียนที่ไทยดีนะแล้วก็ น้องตุ๊กเองก็มักตอบไปว่าคือน้องตุ๊กเองก็มีความคิดว่าเรียนอยู่ไทยซึ่งน้องตุ๊กเองบ่อยากตอบตรงไปเลยสินะเอาไว้แบบพอเวลาปุ๊บพอเวลาที่น้องตุ๊กเรียนเข้าโรงเรียนสินะน้องตุ๊กเองก็ค่อยจะมาบอกทีเดียวสินะ แล้วทีเนี้ยคือคนถามมาหลายนะน้องตัวเองก็เลยสิบอกนะคะ ว่าคือน้องตัวเองสิเรียนอยู่ฝั่งไทยนะคะ ก็คือ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเวลาในหนึ่งค่ะถ้าแบบฮอดฮอดเวลาเนาะน้องตัวเองก็สิอ่า ก็สิมาบอกอีกครั้งเนาะคือเดี๋ยวน้องตุ๊กจะบอกคร่าวๆไปเลยคือน้องตุ๊กจะเรียนทหารนะคะ เพราะว่าคือน้องตุ๊กตั้งเป้าหมายไว้ว่า ถ้าแบบได้ไปเรียนไทยสินะว่าสิเรียนทหารนะคะ แล้วก็คือโทรลมกับพ่อแม่ตลอดเนาะแล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่า ตามใจแบบที่ลูกมักค่ะนะเพราะว่าลูกอยากเรียนอย่างเออพ่อแม่ก็ตามใจทีนะแล้วตัวเองก็เลยเลือกที่จะเรียนอยู่ฝั่งไทยนะคะ แล้วก็แม่หนึ่งเคยเป็นคนที่แบบว่า แนะนำว่าการมาเรียนอยู่ไทยต้องมีแบบนั้นแบบนี้สินะแม่หนึ่งเพิ่นเป็นคนชี้แจงให้ทุกอย่าง เพราะว่าเราตัวเองก็คือ ตั้งใจไว้โดนละที่มาเรียนอยู่ฝั่งไทยอะนะแล้วก็ พี่พี่ เอฟ ซี ก็คือ มีหลายคนที่อยากให้เรียนอยู่ฝั่งไทยแล้วตัวเองก็คือ ตอนนี้ก็คือตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็คือตั้งตัดแล้วก็ตัดสินใจว่าสิเรียนอยู่ฝั่งไทยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็คือคือแบบรอเวลาแต่ว่าการเรียนอยู่ฝั่งลาวเป็นอะไรก็คือบางทีแบบว่า มันเป็นเรื่องที่แบบว่า ชื่อว่าจั่งใดมันเป็นเรื่องที่แบบว่าละเอียดอ่อนสินะบางอย่างก็อาจจะแบบว่าบ่สามารถที่จะมาเว้าออกสื่อได้สินะแต่ว่าคือตัวเองก็มาบอกแล้วนะว่าคือตัวเองจะเรียนอยู่ฝั่งไทยนะคะ ก็คือตอนนี้คือรอเวลา เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบมันใกล้จะปิดเทอมแล้วแม่นบ่ไทยอะเนาะ ลาวมันคือเปิดเทอมแต่ไทยใกล้จะปิดเทอมทีเนี้ยแล้วตัวเองก็เลย อ่าบ่ได้กลับไปเรียนอยู่ลาวก็คือตั้งหน้าว่าจะเรียนอยู่ฝั่งไทยก่อนสินะแล้วก็คือเรียนไปนำเฮ็ด YouTube ไปนำแล้วก็หางานส่งตัวเองเรียนไปนำคือพ่อแม่เพิ่นเองก็ ส่งน้องตุ๊กเรียนหั้นแหละแต่ว่าน้องตุ๊กเองก็สิพยายามแบ่งเบาภาระให้ได้หลายที่สุดให้เพิ่นแบบช่วยน้องตุ๊กได้น้อยสินะน้องตุ๊กเองสิแบบช่วยตัวเองให้ได้หลายๆเพราะว่าพ่อเองแม่เองก็ต้องส่งอาเรียนแน่และน้องตุ๊กเองก็คือ จากแต่ก่อนเฮ็ด YouTube ตอนช่องเก่าก็คือรายได้จากช่อง YouTube เนาะหลักๆในตอนนั้นก็คือ แล้วทีเนี้ยคือแต่ก่อนก็ส่งให้พ่อแม่ตลอดแต่ว่าพอเนี้ย เงิน YouTube <coughs> คือแบบเงิน YouTube มันบ่ได้เนาะ บ่ได้ช่องถูกแฮกก็เลยมาสร้างช่องใหม่นะคะ แล้วก็เงินก็ยังบ่ทันได้เนาะแต่ว่าก็พยายามเฮ็ดช่องใหม่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นดราม่าแต่ตัวเองก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะแบบว่าบ่เอามาเก็บอิหยังใส่ใจ แต่ว่าก็คือ อันคนที่แบบแนะนำตักเตือนอิหยังตัวเองก็เก็บมาใส่ใจแล้วก็ปรับปรุงในการถ่ายคลิปแล้วก็ชีวิตประจำวันของตัวเองไปนำเนาะอืม เพราะว่า แล้วก็การที่มาเรียนอยู่ไทยของน้องตุ๊กถามว่ามีความรู้สึกแนวใดเนาะ ก็ มีความรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าคืออีกอย่างก็ เป็นเป้าหมายของน้องตุ๊กโดนแล้วแค่แบบน้องตุ๊กบ่ได้ออกมาสินะ จริงๆแล้วแค่รอมือที่ว่าต้องไปเรียนแล้วค่อยจะมาบอกพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวเนี่ยแต่ว่าคือ มันบ่เป็นแบบนั้นอ่ะก็คือแบบคนค้างคาใจหลายก็เลยอ่ะออกมาตอบซะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนาะคือ ตอนนี้คือเป็นการรอเวลาที่แบบการรอเวลาเรียนทหารสินะก็คือว่าสิเรียนทหารนี่แหละเดี๋ยวเอาไว้ฮอด มือที่จะเรียนเดี๋ยวจะมาอะเดี๋ยวจะมาบอกหรือว่าอธิบายอีกครั้งเนาะ ตอนนี้คือรอเวลาเรียนกะเรียนภาษาไทยไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วเนาะแล้วก็คือพี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งลิงก์มาว่าน้องตุ๊กต้องเขียนภาษาไทยแล้วก็ต้องเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่ง อันนี้ก็ได้จากพี่ เอฟ ซี แหละเนาะกะเวลาที่น้องตุ๊กตอบแชท เอฟ ซี ตอบผิดพิมพ์ผิดกะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ควรเติมอย่างนั้นเติมเติมอักอักษรอย่างนี้สินะกะขอบคุณหลายๆเนาะที่สนับสนุนน้องตุ๊กนะคะแล้วก็คือ คนที่ฮู้นี่กะ อ่า มีพ่อกับแม่เนาะแล้วก็แม่นึ่งแล้วก็ครอบครัวแม่นึ่งว่าน้องตุ๊กจะมาเรียนอยู่ไทยนะคะ แล้วก็คือ สุดท้ายก็คือ อ่ะฮู้กันละ อ่ะฮู้กันละก็คือสิแบบโล่งใจแล้วเนาะว่าคือน้องตุ๊กเองสิตั้งใจเรียนอยู่ไทยนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นแนวใดนั้นเอาไว้ฮอดเวลาการเรียนของน้องตุ๊กแล้วน้องตุ๊กจะมาอธิบายอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้ก็คือกำลัง จัดแจงทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้าทุกอย่างบ่ทันเรียบร้อยก็น้องตัวเองก็บ่สามารถที่จะมานั่งอธิบายแบบอย่างชัดเจนได้เนาะ อ๋อ ฮ้อน <laughs> มานั่งตากแดดนะคะ ที่แรกว่าจะถ่ายอยู่อันต้นไม้กองห่มไม้อะไรแต่ว่าคือคุณตาเพิ่นอันเฮ็ดตู้เนาะคุณตาเพิ่นอัน คุณตาเพิ่นเฮ็ดตู้คุณตาเพิ่นแบบ แปลงตู้อย่างประกอบตู้สินะก็เลยแบบเสียงโคตรๆในนึงอะนะน้องตัวเองก็บ่อยากรบกวนเพิ่นสินะก็เลยว่าออกมานั่งอยู่นี่ก็มานั่งอยู่แคมทางเนาะ เมื่อกี้ก็เห็นตัวเหี้ยเนาะตัวเหี้ยบ่ ตัวเหี้ยแล่นแล่นแล่นลัดทางเนาะถามว่าทางลาวกินบ่กินเด้อ <laughs> กินทางบะทางลาวนี่แบบมันจะอยู่ในป่าในดงใช่ไหมมันบ่ค่อยอยู่ในตัวเมือง ก็มีคือกันเนาะแล้วคนก็กินคือกัน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคนไทยเพิ่นกินบ่คือทางบ้านน้องตุ๊กกินได้ล่ะก็แต่เฉพาะบางคนว่าบางคนก็บ่กินบางคนก็กินแต่น้องตุ๊กเองคือบ่เคยกินแล้วก็บ่กล้ากินพร้อม แต่ว่าน้องตุ๊กเป็นคนที่กินงูได้แต่ก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะอ่ะเรื่องโรงเรียนก็คือจบแล้วแม่นบ่เนาะตุ๊กตอบไปแล้วคือสรุปแล้วตุ๊กเรียนอยู่ฝั่งไทยนะคะแค่รอเวลาในการเรียนเนาะซื่อๆเนาะแล้วก็รออายุของตัวเองไปนำนะ แล้วก็คืออยู่ ตอนน้องตุ๊กอยู่ฝั่งลาวนะคะน้องตุ๊กถามว่าน้องตุ๊กกินงูบ่ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่แบบโดนแฮงนะที่แบบยังบ่ทันได้ตอบ คือน้องตุ๊กเป็นคนที่กินงูเนาะ ที่แรกคือกินงูแต่ว่าพ่อสมศักดิ์บ่กินงูและพ่อสมศักดิ์ก็บ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กกินงูแล้วพอพ่อฮู้ว่าน้องตุ๊กกินงูหั้นน่ะพ่อก็ฮ้ายพ่อว่าอย่าเข้าเฮือนแนวนั้นแนวนี้คือพ่อบ่มักให้กินงูเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นคนที่ว่าจะว่าจังได๋ถือศีลบ่กินหมาบ่กินงู แต่พ่อสมศักดิ์กินเหล้า กินเหล้านี่ทุกคนเนาะบ่บ่ได้ผิดศีลอีหยังแม่นบ่แต่พ่อเพิ่นก็บ่กินหลายเนาะแล้วก็ คือมี เอฟ ซี เนาะที่แบบว่าเพิ่นบอกว่าน้องตุ๊กแบบบ่อยากให้พ่อสมศักดิ์หั้นนะสูบยาหลายนะถ้าเป็นไปได้คือให้พ่อสมศักดิ์เพิ่นเซาสูบยาได้บ่ซี้นะ คือในตอนนี้หั้นน่ะ เอาตัวเองก็บอกตลอดแม่ก็บอกคือทุกคนบอกอ่ะก็ขึ้นอยู่กับพ่อเลยแหละเพราะว่าทุกคนบอกหมดแล้วว่าก็ขึ้นอยู่กับพ่อแล้วว่าพ่อจะเซาหรือบ่เซาแต่พ่อเพิ่นก็แต่ก่อนนี่สูบสองสองสองต่อมื้อหนึ่งเด้อ ซองหนึ่งน่าจะมีอยู่ประมาณสิบ สิบสิบกว่ากอกนี่แหละ เออบ่ฮู้คือกันบ่บ่ฮู้คือกันจำบ่ได้เนาะแล้วก็คือ แล้วนี่พ่อเพิ่นกับพ่อลงมาเลือดสองหนึ่งต่อต่อมื้อแล้วแหละเนาะ แล้วก็พ่อเพิ่นเป็นคนที่มักกินกาแฟนำ และมีอีกอย่างที่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะก็คือช่วงที่จะปิดหน้ายางใกล้จะมาฮอดนี้นะคะพ่อสมศักดิ์กับแม่ครูนะคะก็จะข้ามมาฝั่งไทยนะคะเพราะว่าเพิ่นจะมาเยี่ยมหาย่านะคะแล้วก็พ่อเพิ่นนะพ่อเพิ่นสิตั้งใจ พ่อกับแม่เพิ่นสิตั้งใจเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะเอามาอ่า แปลงเฮือนสร้างเฮือนให้ย่าให้แบบอยู่สุขสบายกว่านี้ค่ะนะแล้วตัวเองก็สิได้ไปกับพ่อกับกับพ่อกับแม่นำเนาะถือว่าตัวเองก็สิได้ไป นำพ่อนำแม่เลยนะโอ้ยดีใจแต่ว่าช่วงปีหน้ายางกับบ่ฮู้คือกันอิงตามว่าต้นสภาพของต้นยางว่าใบมันจะหล่นตอนใดเนาะ นี่นะคะโอเค สำหรับวิดีโอนี้นะคะแล้วตัวเองก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซึ่ง คำคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะแบบตึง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 เลยก็คืออ่ะมาตอบจบแล้วที่แรกว่าที่เซอร์ไพรส์แล้วแหละก็คืออ่ะมันบ่เป็นตามคาดคิดกันเลยมาบอกเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ฮอดน้องตุ๊กเฮียนเมื่อใดฮอดเวลานะน้องตุ๊กจะมาบอกเนาะคือเอาตัวเองก็รอเวลานั้นอยู่เนาะอ่ะ เพราะว่าการเฮียนกับการเฮียนอยู่ไทยอยู่ลาวมันก็จะแบบเปิดบ่พร้อมกันแล้วก็ปิดบ่พร้อมกันสินะ เดี๋ยววิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็น้องตุ๊กจะมานำเสนอนะคะหมากขามแซ่อิ่มนะคะถุงร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ถามว่าถุงขนาดใหญ่ไหมนี่ค่ะ ดูเทียบกับมือน้องตุ๊กเลยซึ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เทียบกับหมากขามได้เลยนะคะนี่เท่านี้จริงๆ คือ ถามว่ารสชาติเป็นยังไงไม่หวานเกิน ไม่เปรี้ยวเกินบ่ส้มหลาย พอดีกินแบบหวานๆส้มๆนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็มีน้ำพริกให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกที่กินกับส่วนมากตอนนั้นน้องตุ๊กกินไปถุงหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าน้องตุ๊กไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็คือนี่น้ำน้ำอันนี้เป็นน้ำแจ่วที่ต้องจ้ำนะคะ ส่วนตอนนั้นน้องตุ๊กกินคือน้องตุ๊กไม่ได้จ้ำเลยนะคะบ่ได้จุจุกินเลยนี่กินแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย แต่ถ้าเพิ่มเพิ่มความอร่อยก็นี่กินนี่ไปได้เลยค่ะ ถ้าเพิ่มความเผ็ดนิดนึง เพิ่มรสชาติเค็มหวานนิดนึงก็ต้องนี่ไปเลยจ้า แล้วก็ซึ่งช่วงนี้นะคะ แบบเป็นช่วงที่น้องตุ๊กเองก็ต้อง รายได้ของ YouTube ไม่ได้ก็คือต้องขายของออนไลน์ไปด้วย แล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะคะ แล้วก็คือ ต้องเก็บเงินส่งเงินตัวเองเรียนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนน้องตุ๊กตลอดเลยนะคะ ก็อันนี้ก็มีพร้อมส่งนะคะ สามารถสั่งได้เลยค่ะ สามารถสั่งได้ที่ไลน์น้องตุ๊กนะคะ น้องตุ๊กลิงก์ไลน์ขึ้นไว้หน้าจอโทรศัพท์ของน้องตุ๊กเลยนะคะ ก็อย่าลืมแอดมาที่ไลน์น้องตุ๊กแล้วก็มาซื้อมะขามมาอุดหนุนแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันนี้ก็คือขนาดของมะขามนะคะ ใหญ่มากจริงๆค่ะนี่ ใหญ่มากๆเลยเด้อสิบอกให้มีน้ำ แถมกับน้ำจิ้มให้พร้อมนะคะนี่ มีการ์ด thank you ด้วยนะคะ บ๊ายบาย